ค่ะ รายการต่อไปจะเป็นรายการของวันที่ 31 มกราคม จ่ายเงินเดือนพนักงานเป็นเงิน 40,000 บาท หักภาษี ณ ที่จ่ายไว้ 500 บาท หักประกันสังคมไว้ 200 บาท ให้บันทึกรายการโอนเงินออกจากบัญชีออมทรัพย์ด้วย เราจะไปดูที่โปรแกรมนะคะ เราจะเข้าไปที่บัญชีแยกประเภท กดปุ่ม Workflow เราจะเลือกรูปลงรายวันหรือ Voucher สมุดรายวันที่เราจะใช้ก็คือ PC สมุดเงินสดจ่าย หากถูกต้องแล้วให้กดโอเคค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วจะเห็นว่ามีการลงรายวันอยู่ 2 รายการนะคะ เราต้องการที่จะเพิ่มอีกคือกดปุ่ม F3 เพิ่มค่ะ ดูที่วันที่ลงบัญชี เราจะแก้ไขตรงวันที่นะคะ คือวันที่ 31/01/54 ค่ะ เราจะลงมาที่รายละเอียด เราจะคีย์คำว่า จ่ายเงินเดือนพนักงาน 01/54 โดยตัดบัญชีออมทรัพย์ของบริษัท จากนั้นเราจะมาใส่ตรงนี้นะคะ ชื่อบัญชี เราจะพิมพ์ว่าเงินเดือน จะมีเงินเดือนผู้ควบคุมงาน และเงินเดือน และโบนัสพนักงาน เราจะเลือกเงินเดือนและโบนัสพนักงานนะคะ จำนวน 40,000 บาท ต่อมารายการที่ 2 คือ ภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่าย เราจะพิมพ์คำว่าภาษี และกด Enter ค่ะ เราจะหาคำว่าภาษีหัก ณ ที่จ่าย รหัสก็คือ 201201 กด Enter ค่ะ อยู่ด้านเครดิตนะคะ จำนวน 500 บาท รายการต่อมา เงินประกันสังคมหัก ณ ที่จ่าย เราจะหานะคะ สักครู่นะคะ เราจะใส่รหัสคือ 201 203 ค่ะ จำนวน 200 บาท ต่อมาเงินฝากออมทรัพย์ ค่ะ เราจะเพื่อความรวดเร็วเราจะให้โปรแกรมคิดยอดรวมตัวเลขที่เหลือโดยกดปุ่ม F2 สมดุลได้นะคะ ค่ะ ก็จะได้ตัวเลขที่เหลือที่จะเท่ากันก็คือ 39,300 ค่ะ ก็จะได้ยอดรวมข้างล่างเท่ากันก็คือ 40,000 บาทนะคะ จากนั้นเราจะกดปุ่ม F7 Link ค่ะ ด้านบน เราจะเห็นว่ายังไม่มีรายการที่เราจะลงบัญชีเลยนะคะ เราก็จะกดปุ่ม F3 เพิ่มค่ะ จากนั้นเราจะเลือกกลุ่มชนิดของเอกสาร ก็คือ tran_pym ชื่อกลุ่มเอกสารคือ รายการธนาคารโอนเงินและอื่นๆ เราก็กด Enter ค่ะ จากนั้นประเภทเอกสาร เราก็จะใส่จุด เราจะเลือกเป็นประเภทเอกสารของธนาคารก็คือ TRW นะคะ ถอนโดยการโอน ลงมาที่เอกสารลงวันที่ เราจะลงวันที่ 31/01/54 รายการนี้เกิดจาก ถ้าใส่ตัว C ก็คือลูกหนี้ ถ้าตัว S ก็เจ้าหนี้ หากปล่อยว่างไว้จะเป็นบริษัทหรือธนาคาร เพราะฉะนั้น ณ ที่นี้เราจะปล่อยว่างไว้นะคะ ลงมาที่หมายเหตุ เราจะใส่คำว่าถอนจ่ายเงินเดือน ผ่านบัญชีธนาคาร เราจะใส่จุดและ Enter นะคะ ขออภัยค่ะ พอดีเรากดผิดนะคะ ค่ะผ่านบัญชีธนาคาร เราจะใส่จุดและ Enter เราจะเลือกเป็นสมุดเงินฝากแบบออมทรัพย์นะคะ เลขที่เงินฝาก 081-2-79910-9 รหัส 002 ค่ะ สมุดบัญชีสาขารามคำแหง ธนาคารกสิกรไทยนี้ โปรแกรมจะรันมาให้อัตโนมัตินะคะ ส่วนจับคู่รหัสบัญชี เราได้บันทึกไว้ก่อนหน้าแล้ว คือตรงนี้นะคะ รหัสนี้เราจะใส่ 101202 ก็จะเป็นมูลค่า 39,300 บาท ตรงตามที่เราได้บันทึกไว้นะคะ จากนั้นหากตรวจสอบว่าถูกต้องแล้ว เราก็ F10 บันทึกค่ะ ค่ะ แล้วก็จะได้รายการมาแล้ว 1 รายการนะคะ แล้วก็ตรวจสอบให้เรากด Voucher ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็ถูกต้องแล้ว ตรวจสอบถูกต้องแล้วเราก็กด F10 บันทึกค่ะ โปรแกรมถามว่าให้เครื่องรันหมายเลข Voucher ให้หรือไม่ เราก็กด Yes ค่ะ จากนั้นเราก็กด Escape ออกค่ะ ค่ะ ก็จะได้บันทึกรายวัน 3 รายการแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็กด Escape ออกค่ะ Cancel ค่ะ สำหรับรายการนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ